เมื่อแม่ถามว่าจะเรียนที่ไหน
ลูกเลือกที่เรียนได้หรือยัง เรียนที่ไหน มีแล้วหรือยัง
เอ้า ยังไม่สมัคร อี.เทค อีกหรอ เปิดรับสมัครแล้วนะลูก
อี.เทค มีอะไรหรือแม่
เรียนจริง เพื่อนฮา ครูใจดี บางวัน สมัครยังไง
ไม่เห็นยากเลย เอามือถือมานี่
ง่ายจะตาย สมัครออนไลน์ก็ได้ อี.เทค เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ปี 2569 เริ่ม 1 พ.ย. 68 เป็นต้นไป อนาคตเริ่มที่นี่ สู่ความสำเร็จในอนาคตอันใกล้